ผมอยู่ในเทศกาลดนตรีที่กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปช่วงโควิดครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Voice ที วี ครับ ไม่ได้มาแบกใครนะครับ แต่ที่มาเนี่ยนะครับ เพราะเจ้าสิ่งนี้เลยครับ VespaFesta ครับเป็นเทศกาลดนตรีที่เขาเอาชาวสองล้อมาฟังดนตรีพร้อมกับมีเปิดตัวรถด้วยวันนี้ และนี่คือพุตต้าเลในตำนาน งานนี้เป็นงานรวมตัวของชาวเวสป้าครับ เรียกว่าเป็นงานชนเผ่าแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ งานเป็นงานภายในจัดใน Voice Space ไม่กลัวฝนครับ เข้ามาถึงด้านในเขาก็เนรมิตครับ พื้นที่ Voice Space เป็นสวนทานตะวันครับ ถามว่าทำไมต้องสวนทานตะวัน เพราะคอนเซปต์ของเขาคือ Vibe in the Park ครับ และจะมีเปิดตัวรถใหม่ครับ สีเหลืองอ่อยๆนะครับ สวยงามอีกหนึ่งตัวที่มีปามี่เป็นพรีเซนเตอร์ และเจ้าคันนี้แหละครับที่เรากำลังรอเปิดตัวอยู่ ด้านนอกมีสวนดอกไม้นะครับ ที่ให้คอนเซปต์เหมือนคุณเป็นตัวต่อกำลังบินมาตอมดมเวสป้าเอดอมดมเนี่ยมันใช้กับแมงวัน งานนี้เซเลบเยอะมากครับบอกเลย เริ่มต้นงานแล้วครับ เปิดตัวด้วยวิดีโอของสามพรีเซนเตอร์ใหม่ครับ มีเจมนทนครับ มีเรย์แมคโดนัลล์แล้วก็มีปามี่ซึ่งบอกเลยครับ แต่ละคนเวลาทำอะไรเขาไม่ได้ และขาดไม่ได้เลยครับ ผู้บริหารของเราคุณใหม่ คนดีคนเก่งครับ มาพร้อมกับเราพรีเซนเตอร์ เผาหัวด้วยดนตรีแนวๆกับพี่เจครับ ในงานเขาใส่ใจมากนะขนาดไอติมยังเป็นโลโก้เวสป้าเลยครับ เริ่มต้นด้วยปามี่เลยครับ แต่จะบอกว่าที่นั่งผมดีมากครับ วันนี้เราอยู่ringside เลยครับ ติดขอบเอื้อมมือก็ถึงเวที ใกล้ขนาดที่ปามี่โยนสิ่งนี้จากชุดออกมาให้ได้คิดดูแล้วกัน นอกจากดนตรีของปามี่แล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ละสายตาไม่ได้เลยคือเท้าเปล่าครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยต้องสังเกตจังหวะขึ้นลงและการเต้นและสำหรับปามี่และเวสป้าเป็นเตียงนอนก็ได้เว้ยต่อด้วยพี่บอยครับแล้วผมชอบ cover เพลงเขามาก และใส่จังหวะดีและความ friendly ของเขาผมก็ได้รูปนี้มาครับ ต่อด้วยส้มมารีครับ น้องน่ารักมากและ energy เยอะมากและ F Hero ครับ กับบรรดาแฟนคลับของเขา ส่วนตาเท่าเนี่ยลุกขึ้นมาสนุกเฉพาะเวลาที่เขาเอาเพลงหมอลำมา mix เว้ย งานมี สอง วันและจะมีไปทั่วประเทศนะครับ